แห่ยินดีนางเอกขวัญใจคลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเมื่อมีรายงานว่านักแสดงหญิงจอนฮเยบินให้กำเนิดลูกชายที่แข็งแรงแล้ว ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม จอนฮเยบินได้ให้กำเนิดลูกชายที่โรงพยาบาลในกรุงโซลวันที่ 30 กันยายน ทั้งแม่และลูกมีสุขภาพแข็งแรง ปัจจุบันนักแสดงสาวได้กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว โดยนักแสดงหญิงจอนฮเยบินได้เข้าพิธีวิวาห์กับสามีได้ประมาณ 3 ปีแล้ว กับสามีนอกวงการของเธอ โดยเธอนั้นได้เข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 ในขณะเดียวกัน จอนฮเยบินกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง Revolutionary Sister ทางช่อง KBS2 ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและครอบครัวของเธอ